ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ได้จัดการปัจฉิมนิเทศแก่เด็กและเยาวชนก่อนพิจารณาปล่อยตัว สู่อ้อมกอดของครอบครัว และจัดหางานให้กับน้องๆตามความประสงค์ ที่ห้องประชุมศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ท่านทวีศักดิ์ทัศนชยสิทธิ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัว เป็นประธานการปัจฉิมนิเทศ และกล่าวให้โอวาทแก่เด็กและเยาวชนก่อนพิจารณาปล่อยตัว ตามโครงการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี คือน้องๆสู่อ้อมกอดครอบครัว และจัดหางานให้น้องๆตามความประสงค์ ซึ่งการปัจฉิมนิเทศดังกล่าว มีท่านสมศักดิ์นารานุชผู้พิพากษารองหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัว ผู้พิพากษาอาวุโส ผู้อำนวยการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ผู้พิพากษาสมทบ ผู้ปกครอง เด็กและเยาวชนจากศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 2 จังหวัดราชบุรีเข้าร่วมในพิธี ตามที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ได้จัดทำโครงการบรรพชาสามเณรเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 87 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 5 ธันวาคม 2517 ในช่วงระหว่างวันที่ 3 ถึง 18 ธันวาคม โดยการคัดกรองเด็กและเยาวชนจากศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 2 จังหวัดราชบุรีจำนวน 37 คน เข้าบรรพชาสามเณรณวัดถ้ำสิงโตทองตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี โดยการจัดพิธีปัจฉิมนิเทศในครั้งนี้ เพื่อให้เด็กและเยาวชน ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและปฏิบัติตนในทางที่ถูกที่ควร กับตนเป็นพลเมืองดี เป็นเยาวชนที่ดีของครอบครัว ชุมชนสังคมและประเทศชาติ ท่านทวีศักดิ์ทัศนชยสิทธิ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีกล่าวว่า หลังจากที่เด็กและเยาวชน ได้เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และใกล้ได้รับการพิจารณาการปล่อยตัวเพื่อกลับคืนสู่สังคม จึงมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งที่ศาลเยาวชนและครอบครัว ต้องจัดการปัจฉิมนิเทศและกล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตที่ดีให้กับเด็กและเยาวชน ในการนำสิ่งที่ดีมีประโยชน์ หลักธรรมทางพุทธศาสนา และกิจกรรมส่งเสริมอาชีพไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน โดยการกลับตนเป็นพลเมืองดี ไม่หลงกลับไปกระทำความผิดซ้ำอีก โดยศาลเยาวชนและครอบครัวได้จัดการปัจฉิมนิเทศ พร้อมทั้งให้พ่อแม่และผู้ปกครอง ได้แสดงความรักที่ดีต่อเด็กและเยาวชน เพื่อเป็นการสร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัว พร้อมทั้งเป็นการให้โอกาสกับบุตรหลานของตนเอง นอกจากนี้ศาลเยาวชนและครอบครัว ยังได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพตามความประสงค์ของเด็กและเยาวชน ที่จะได้รับการพิจารณาปล่อยตัว เพื่อสร้างโอกาสในการดำเนินชีวิต ในการทำงานสร้างรายได้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัวต่อไป
ก็สืบเนื่องมาจากศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีได้ทำโครงการบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติในหลวงในวาระ 87 พรรษานะครับ เมื่อสามเณรได้ปฏิบัติตามโครงการเรียบร้อยนะครับ สามเณรที่เรา เข้าโครงการบรรพชานะครับ ก็เป็นน้องๆที่ได้ ปฏิบัติดีนะครับ แล้วก็เข้าหลักเกณฑ์ และก็ใกล้พ้น ที่จะได้รับการพิจารณาการปล่อยตัวนะครับ เมื่อน้องๆได้ สึกจากการเป็นสามเณรแล้วนะครับ น้องๆก็พร้อมที่จะออกไปสู่ สังคมสู่ชุมชนนะครับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีจึงเห็นความสำคัญว่านะครับ น้องๆเมื่อจะกลับสู่สังคมนะครับ ก็ต้องทำการปัจฉิม อีกครั้งนะครับ เพื่อให้น้องรู้สึกสำนึกนะครับว่าน้องได้รับการฝึกวิชาชีพที่ศูนย์ฝึกแล้วนะครับ น้องๆได้รับการบำบัดแก้ไขแล้ว ได้รับการศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนทางพุทธ ศาสนาแล้ว ก็ต้องพร้อมที่จะกลับตัวเป็นคนดีนะครับ ก็จึงได้มีการปัจฉิมให้น้อง สำนึกแล้วก็ให้คิดอยู่เสมอนะครับ ในส่วนนี้จึงได้ทำการปัจฉิมโดยให้ ชื่อโครงการว่า คืนศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัด ราชบุรี คืนน้องๆสู่อ้อมกอดครอบครัว และ แนะนำส่งเสริม ให้ อาชีพตามที่น้องๆมีความประสงค์ครับ ซึ่งศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีก็ได้ให้ พ่อแม่ผู้ปกครองมารับตัวน้องๆในวันนี้ และก็มีความประทับใจมากที่พ่อแม่ผู้ปกครองพร้อมรับตัวน้องๆกลับไป ได้ให้ แสดงความรักต่อกันก็เป็นที่ประทับใจครับ แล้วก็ต่อไปเราก็จะทำ MOU เพื่อจัดหางานให้แก่น้องๆ ซึ่งวันนี้เราก็ได้ให้น้องๆที่จะได้รับการปล่อยตัวนะครับ ได้แสดงความประสงค์ไว้ และจะติดต่อหางานให้เพื่อให้น้องๆได้กลับตัวแล้วยังมีงานทำที่มั่นคง เพื่อจะช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือสังคมในอนาคตต่อไปครับ